โป้งใจฟูมู 108 นะครับ วันนี้พาทุกท่านมากราบขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา ณ เกาะคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงนี้ใครได้มากราบพ่อปู่แม่ย่าก็จะชมกันเสียงเดียวเลยนะครับ ว่าบรรยากาศกลับมาสู่แบบเก่าๆนะครับ คือเงียบสงบ ร่มเย็น และร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดเองนะครับ ทางคำชะโนดเองนะครับ ก็จัดระเบียบนะครับ สำหรับคนที่จะมาแก้บน มารำขอพรเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ติดต่อแล้วก็ให้เราไปทำงานมงคลต่างๆ ทางด้านนอกนะครับ จะได้ไม่เป็นการรบกวนพ่อปู่แม่ย่านะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีการซ่อมบำรุงทำทางเดินนะครับผม แล้วก็บริเวณบนศาลาของพ่อปู่แม่ย่าก็ไม่อนุญาตให้คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาของอาจารย์ไพโรจน์เขียนยันต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนออกจากเกาะคำชะโนดก็มากราบพ่อปู่คำตาก่อนนะครับ เพื่อเป็นความมงคลนะครับ แล้วก็แวะเวียนไปที่ศาลเก่าของพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะครับผม ช่วงเย็นก็จะมีของขายให้เราเช่าบูชามากราบขอพรพ่อปู่แม่ย่านะครับ ขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าประทานพร เบิกทรัพย์นาคานาคีแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์มนุษย์ให้ลูกหลานทุกคนนะครับ